นะครับวันนี้เรามากินเมนูไข่นะครับเป็นไข่ดองนะครับ ไข่เป็ดนะครับ ไข่ดองนะครับ เมนูไข่นะครับ ไข่ดองหรือไข่ยำ ยำนะครับ นะครับน้ำพริกปลาทู แห้งนะครับ มาลองนะครับ นะครับ ฉ่ำๆนะครับ เนี่ย จะเป็นยางมะตูมนะครับนี่ใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ สุดยอดครับ ไข่ดองนะครับไข่สามรส นะครับ ใส่กระเทียมใส่ พริกเข้าไปนะครับ อืม มีใครเคยกินเมนูบ้างเมนูนี้บ้างครับ อร่อยนะครับ ครับ ลองไปทำทานดูนะครับ